กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับPoomGameerกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับถามว่าทำไม ผม ถึงว่า ยังไงอะอัพคลิปแรก2คลิปแรกทำไมมันไม่ค่อยมีเสียงไม่มีเสียงเลย แล้วทำไมจอถึงเป็นจอดำแล้วก็อันมีรูป Minecraft นะครับ คือผมทดลอง stream แบบใช้คอมนะครับในร้านเกมก็อ๋อวิธี stream ในคอมก็ทำแบบนี้อย่างนี้นะครับ ผมไม่แน่ผมก็จะหาโปรแกรม stream เกมมือถือนะครับ วันๆข้างหน้านะครับไลน์นะครับ สามารถทักกันมาได้นะครับ เนี่ยรูปภาพจะเป็นรูปภาพอย่างเงี้ยPoomGameerนะฮะเข้าที่โปรไฟล์แบบนะฮะ นี่ฮะรูปภาพจะเป็นเดี๋ยว ออกกันเนี่ยเข้าตรงนี้เลยนี่รูปภาพจะเป็นแนวนี้นะครับPoomGameer CHTV ID นะครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์เก่าสามารถโทรมาได้เลย โทรมาได้ก็เท่านั้นเนี่ย แต่ในไลน์ก็ไม่ต้องโทร ID ไลน์ 0881708133 นะครับ สามารถใช้ QR code ก็ได้หรือเปล่าเนี่ยอ่ะดู QR code เลย อ่ะดู QR code ดูกันเสร็จยังดูกันแล้วเนาะอ่ะ เดี๋ยว อะไรอ่ะ อ๋อ ชาว Minecraft PE Thailand มันเป็นกลุ่มนะฮะที่สร้างกันขึ้นเล่นเอง ครับ นะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็มีแค่นี้นะฮะ เดี๋ยวนะ อะไรอ่ะสตีฟเลิฟซีรอส ฮะทางคลิปก็มีอยู่แค่นี้นะของสตีฟเลิฟซีรอสนะฮะ เขามีchannel หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ นี่ก็มารู้ครับ ผมรู้ครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณครับ บ๊ายบาย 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 โมบิซัน โมบิซัน โมบิเซน โมบิเซน ซัมซุง ซัมซุงนะฮะ ถ้าเป็นภาษาเกาหลีเขาจะเรียกว่าซัมซังนะครับ ครับ ภาษาเกาหลีก็มีแค่นี้คำเดียว ครับ ขอถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับ กดแชร์ให้เพื่อนคุณได้ดูกันด้วย นะฮะครับ ขอจบคลิปตรงนี้ครับ ขอขอบคุณครับ บ๊ายบาย